สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ภูมิเจริญวังสามหมอนะครับผมสำนักงานใหญ่ครับอำเภอวังสามหมอ วันนี้ผมมีรถใหม่มาแนะนำครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ ก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยครับผม ISUZU DMAX ครับ หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูแคปโฟครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ สวยสีบรอนซ์เงินนะครับล้อแม็ก มีให้ด้วยครับ คันนี้เป็นรถครอบครัวครับ สี่ประตูครับ สำหรับใช้งานครับโดยสาร ไปได้หลายคนแล้วก็ มีกระบะบรรทุกของได้ด้วยครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูรอบๆคันไปก่อนนะครับผม คันนี้มีกันชนท้ายให้ด้วยครับกันชนท้ายตัว แซด ดี ดี ไอ ล้อแม็กตัวนี้เราแต่งครับทำสีให้ใหม่นะครับผมเป็นสีดำแล้วก็กลึงลายหน้าเงาให้ด้วยครับ ครับพร้อมใช้งาน ครับ สำหรับคนไหนที่เอาไปใช้ก็ไม่ได้เอาไปต่อเติมอะไรอีกครับผมคันนี้มันเรียบร้อยทุกอย่าง เรามาดูห้องโดยสารกันนะครับผมภายในครับตัวนี้ห้องโดยสารจะกว้างครับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ครับผมคอนโซล สีดำสวยสะอาดครับผมรถคันนี้เจ้าของเดิมยัง ใช้ไม่มากครับไมล์มันยังไม่เยอะครับถ้าคนไหนได้เอาไปใช้งานต่อก็คุ้มค่าครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น บาทครับสำหรับลูกค้าที่ไม่มีประวัติครับก็สามารถฟรีดาวน์ได้ครับ เดี๋ยวพาลูกค้ามาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องคันนี้จะสวย สะอาดมากครับน็อตเดิมๆครับเพจครับพวกหมุดพวกอะไรยังเดิมจากโรงงานนะผมน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงครับยังเดิมๆยังไม่ได้ขยับยังไม่ได้ไขน็อตสักตัวครับผม ดูคานหน้าครับคานหน้า พวกน็อตยังไม่ได้ขยับแล้วก็ รอยอาร์ครอยรอยอะไรยังเหมือนเดิมอยู่ครับผม เครื่องยนต์ก็สะอาดยังใสยังไม่มีรอยรั่วรอยซึมครับ ก็ถือว่าคันนี้สมบูรณ์ครับถ้าลูกค้าคนไหนได้ไปใช้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับคันนี้ครับ เป็นรถ อีซูซุด้วยตัว หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมลองเข้ามาติดต่อสอบถามดูนะครับที่ภูมิเจริญวังสามหมอของเราครับสำนักงานใหญ่ของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับถนน วังสามหมอศรีธาตุครับแล้วก็สำนักงานสาขาที่สองคือ อำเภอวังสามหมอข้างสพออำเภอวังสามหมอครับ สาขาที่สามคืออำเภอศรีธาตุครับ สาขาที่สี่ก็จังหวัดอุดร อำเภอบ้านผือครับผมสาขาที่ห้าอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับหรือติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ห้า สอง แปด สี่ สี่ ครับ แล้วก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ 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 แปด ครับผม สำหรับโปรโมชั่นของเราครับช่วงนี้ก็ ฟรีดาวน์ลูกค้าไม่มีบัตรก็ฟรีดาวน์ได้ครับรับรถที่ศูนย์บาทครับประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีครับผมค่าภาษีทะเบียนพรบฟรีครับ แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีครับ หรือ หนึ่งหมื่น กิโลครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมใกล้สาขาไหนก็เชิญไปที่สาขานั้นได้เลยนะครับผม